เนี่ย ดู มีเตาหุ่นด้วยเหรอ
เลยเพลงเพราะ เธอเดินจากไป แล้วเพลงเพลงที่เธอลงอ่ะเพราะนะไอ้นิกชื่อเพลงอะไรปะ
นี่นะครับพี่
ที่ลงใน TikTok อ่ะ
อันล่าสุดเหรอครับ
เออ
เพลงเพลงคลื่นพี่
ฮะ
คลื่นครับ
ชื่อว่าคลื่นเนี้ยเหรอ
ใช่คลื่นน้ำทะเลอะไรประมาณนั้น
ไอ้ก้องเปิดเพลงคลื่นให้ฟังหน่อยดิ
ไอต้าเปิดเลยครับไอต้ามาเล่นไอแพดผมอยู่
ได้เลยก่อน ขึ้น
เนี่ยอโมจินเยว
โฆษณา โดนโฆษณา
เต้
เข้าเส้นนี้ก่อน
เหมือนได้นั่งอ่ะหัวไก่อ่ะ เวลาลมพัดอ่ะ ถ้าเราเกาะไทยน่าจะลั่น
ไม่อยากตื่นเลย แล้วนะลูกสามด้วย
ก็ไหวไว้ ว่าเป็นปาดกัน
ใครเหรอครับพี่
ไปเจ๊
<laughs> พี่ไง
จะเออเราเห็นหนา
อะไรอ่ะ
ถือว่าให้ความมาเลยว่า ว่าเราก็ผ่านมันบ่อะไรอย่างเงี้ย
แสงหลายโพดวะ
เรื่องคนมันก็เรื่องไปแล้วเนี่ย
อยากดูหน้า
เออ วิชาวาดวิชาวิชาศิลปะเข้าแล้วหนึ่งวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
เปิดให้
ยานาเลดเนี่ย
โอ้ยิดใส่ใช่บ่
ไอ้ตัวที่ว่า
ก็โหด
เอ้ยเพลงนี้
เขาครับพี่
โอ้โห
อย่าปล่อยให้ฉัน เพลงของใครแพรชนาเหรอ
เพลงเพราะมากพี่ ใช่ครับเพลงของ น้องเขาดังมาจาก The Voice พี่
กินเลย เป็นอย่างนั้นกินเลย อืม อืม อืมก็อยากไปเลย
ซ้ายเดี๋ยว อันนี้ได้ยินหรือยังครับพี่แพร
ได้ยินแล้วค่ะเมื่อกี้ว่าเบา
เมื่อกี้ผมเอา วางกับ โต๊ะ
อะไรนะเอาอะไรนะ
เอาวางไว้กับโต๊ะพี่แบบ
ใช่มันไกลไป
ได้ยินแล้ว ผมไม่ได้เครียดพี่ผมผมพูดเล่นเฉยๆพี่
เปิดกรอกหูเข้าไปได้
อย่าไปเที่ยวพูดเล่นชาวโซเชียลมันไม่ได้นะ ชาวโซเชียลอ่ะมันจริงจัง
ผมพูดให้แบบ มีเรื่องแซวไงพี่ผมไม่ได้เครียดนะครับพี่พี่
พี่หนึ่งกลับบ้านแล้วได้ยินเสียง
นี่ตลอด
อันนี้มันไม่มีอะไรให้เครียดหรอกพี่
อย่าปล่อยให้ฉันดูแล
ผมเป็นคนอารมณ์ดีพี่ผมไม่เครียดหรอก หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
นานบัดดีที่หนึ่งช่องนู้นกูจะบ้าตาย
เป็นห่วงขอโทษครับพี่
เออ บอกก็ติดส่งของขวัญให้ผมหน่อยอะไรเงี้ย
ส่งของขวัญให้ผมหน่อยครับ
เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดู
เออ เออยกมือ
ผมวาดรูปให้ดู
เออวาดรูปเลย
ไปไป
แน่จริงวาดรูปหน้าฉันสิ
ได้เลยเดี๋ยวผมวาดให้ดู
อย่าคนเบิ่ง
ว่า
เอาให้มีที่คาดผมแบบนี้ด้วยนะ
ได้
เออว่าผมที่แต่ก่อนที่แต่ก่อนเลยนะ
เนี่ย ขวดเงี้ยพี่ขอบคุณครับพี่ผมครับ
ทุกคนคะขอสี่คนได้ไหม ทุกคนจ๋าขอสี่คนได้ไหม
ขออะไรสี่คนครับ
ขอคะแนน
อีกคนนึงพี่
ไอ้กล้องมันจะชอบไอ้กล้องมันจะชอบแทรกมาเป็นระยะ
เดี๋ยวมีคือของที่ถ่ายใจผมว่าเออ ไม่เกี่ยวกันนะ
ขอให้ไปหาอะไรมาย่างกินไปก็ไอ้กล้อง
กินอะไรพี่มันหนาว
เออนะอะไรย่างคิดไหม
ไก่ก็ไม่ฆ่าแล้วพรุ่งนี้ไปตีไก่นะ
อะไรย่างคิด
ถ้าเราย่างเอาไฟลุกลุกป่าทุเรียนนะพี่ตอนเนี้ย
พี่อยากอุ่นไหมพี่
พอดีไม่ได้เห็นผลผลิตทุเรียน
เจนลบไปไหนแล้วเจนลบอ่ะ
ใช่
อยู่นี่ครับ
อยากอุ่นไหม
จะลบนั่งนั่งอยู่นี่พี่
เนี่ยฟังฟังอ่ะ
เออเผาเลย
มันทำอะไรเจนลบอ่ะ
บุ้ม
เผาฟาง
เล่นเกมอยู่ เล่นเกมเล่นเกมเศรษฐีพี่
โอ้ย
ซึ่งเลยเนี่ย
โตเป็นหนุ่มแล้ว
พูด
แค่นั้นสิ
เนาะ
พูดก็ทุบ
แค่นั้นสิ
นั่งเนี่ย
เดี๋ยวมันเล่นเลยเอาเขาโคกออกมาเลยล่ะ
เจ๊จ้อทักไปหาหรือเปล่าเจนลบ
วันนี้วันนี้เขามาเม้นไลฟ์ผมอยู่พี่
เหรอ
ตอนผม นั่งรถไปไปทะเลอ่ะ เขามาเม้น
เว้นว่าไงอ่ะ
เขาบอกรวยนะอะไรของแกก็ไม่รู้พี่
<laughs> แกชอบแฟนอย่างนั้นแหละ
แล้วเหมือนมานะ
เรื่องด่างอะไรเป๊ะไม่เอาไปก่อนอ่ะ
มานะเข้ามา เหมือนหล่อเนาะเขาบอกผม
รวยเนาะสวยเนาะ เออ
เฮ้ย
หนาวมากมากครับพี่เค
เฮ้ย ผมว่าพรุ่งนี้เรากั้นเลยนะ
นะ
เออเอาหลังตีไม่ของ
บอกว่าหนาวครับ
กั้นหมดเลยนะ
ใช่หนาวหนาวหนาวไปหมด
เนี่ย พรุ่งนี้
หรือมันพวก
เราบอกเลย
ไปทานก่อน
เขาเขาบอกว่าเป็นบ้าน
เปิดไฟดิเนี่ย
จริง
ดีละอะไร
เปิดไฟอ่ะ
เออ
พี่แพรวันนี้วันนี้มีคนมาเม้นมาเม้นเอฟ
เออวันเรื่องเสียบไฟนี้
ซี ผมเฉยอะ
มันติดไหม
เม้นอะไรนะ
เม้นบอกว่า เอฟ ซี ครับเขาบอกเนี่ย
ไม่ไหวแล้วกูไปหาเจ้าทางเลย
เหรอ
น้องที่อยู่พัทยาพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เรื่องอยู่ที่
อ่ามันก็มันก็งั้นแหละมันที่เล่นเชื่อมันเถอะปล่อยมันเถอะ
ใจเยอะดีเลย เรื่องเนี่ย ดีเพียงเพียงนั่นเลยเอาไว้เรื่องเลยเอาไป
พี่ยังไม่เคยโกรธมันเลย
เดี๋ยวกดออโต้ไปเลย
ขอมันใจมันมาใหม่
เออ
พี่ก็เหมือนน้องนี่แหละ
ได้อะไรทำอีกนะ
โคตรเกลียดเลย แม่งเหรอ กดสองเสีย
โอ้แล้วพรุ่งนี้ตื่น
เดี๋ยวก็หามือไปเลย
อืม
ไปป่ะ
อะไร
เก้าโมง
ไม่มีกระตังสี่หมื่นกว่าสี่หมื่นก็อีกหมื่นหนึ่ง
ก็มีกระตังก็ไปเที่ยวหมด
ที่ตั้งแต่แปด
มีตังค์ไปเที่ยวมั้ย
อืม
เจรถมันหนีไปหนีเที่ยวมาเมื่อคืนพี่
เหรอเดี๋ยวเราไปไหนมาวะ
ไปริมเขื่อนพี่ไปริมเขื่อน
ที่แปดเนี่ย เราเล่นหมดเลย
วาดให้เหมือนนะถ้าวาดไม่เหมือน โดน
ไม่คืนนี้
<laughs> มันมองใหญ่เลยมันมองใหญ่เลยตอนนี้
เอา เตาไปเลย
อังโลเลยอะ
ไอ้ตา
นี่ไงไว้ตรงกลางเลยตาตองไว้ตรงกลางเลยเนี่ย
ว่าจะ
ตามึงอย่ามองกูเยอะที่กูเขิน
เออ
สวัสดีเผาโก้ด้วย
เออ
มันขึ้นต้นเลยตัวเอง
เนี่ยครับพี่แพรผมเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าผมเศร้า
ก็ผมไม่เข้าใจทำไมพี่ไม่ตัดออกจริง
ใช่ไหม พี่ก็โดนเป็นบ่อยทำไมตาแดงจังร้องไห้เหรอ บางทีไม่อยากจะด่าแต่มันก็ต้องด่านะบางทีเรากำลังอารมณ์ดีๆมันมาคอมเมนต์แบบเนี้ยบางทีมันแบบหืมอยากโดนด่าเลยครับ ตาแดงร้องไห้มาเหรอ
ที่อยู่ไหนเนี่ยที่อยู่ไหนแล้วที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่คืนนี้ที่มันเล่นนานแล้ว
สาธุพูดดีใจดีมีธรรมะในใจสาธุ
ไม่ใช่ผู้อันนี้เด็กในสังกัด เลือกเอาเลยเอาน้องต้าหรือเอาน้องนิก แต่ว่าต้องต้องผ่านต้องผ่านเอเจนซี่ก่อนที่เป็นเอเจนซี่
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวนิกไปขุนตัวเองให้อ้วนก่อนพี่
เออ
เอาไหม
นี่มันหลอนจริงๆเนาะ
อะไรเนี่ยกูปวดหัวว่ะน้อง
หัวหน้าเด็ก
อะไร
เป็นโมเดลลิ่งเป็นโมเดลลิ่งอันนี้เป็นโมเดลลิ่ง
กูบอกให้มึง ขอแป๊บเดียว
นี่คน
ไปจันทร์ไหมพรุ่งนี้ไปครับพี่ผมไป
เขาอ่ะ
ใครอ่ะ
อยู่แล้วผมต้องไปหาหมอ
ไอ้ปื้มเนี่ยโทรมา
ไม่ไปแล้วพี่บอลไปดิไปดู
เหงาอ่ะ
ไม่เมาหรอก
มีแต่คนถามผมว่าจะไปเจอพี่แพรไหมพี่
เหรอ
หายหนาวจริงเว้ยพี่ดมสองตัว
ผมก็บอกว่าพี่แพรไม่ว่างผมบอกว่าพี่แพรไม่ว่างครับ
ตัวอุ่นเลย
เออพี่เสียไม่บ้าง
เออข้างล่างเขาจริง
ผมไปอยู่แล้วพี่เพราะว่าผมต้องไปหาหมอ
ไหนเนี่ยทำอยู่ในเอเวนไหนดี มาดิสองสองเนี่ย
สวัสดีครับ
เตะเลยว่ะ
ไหนพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไปปัดดอกวะ สวนพี่แพรไง
ปั่นดอกร่วง
เออมาสิ มาสิไอ้
มีคนถอดหมวกว่า
ไอ้ไอ้ไหนไอ้ไหนมาเลย
มีคนทำยังพี่
มีคนถอดหมวกหรือยังครับ
อะไรนะ
มีคนถอดหมวกให้หรือยังครับพี่
หมวกอะไรอ่ะ
หมวกทุเรียนนะพี่
หมวกทุเรียนนะพี่
หมวกดอกมันนะพี่
พี่ไม่พี่ไม่รู้จัก พี่ไม่ได้ทำสวน
แล้วใครทำครับที่บ้านพี่
ก็คนงานพี่แพร
พี่มีมีแต่สวนของที่ลูกน้องเขาทำ แล้วเขาก็เอามาขายให้พี่แหละ
เดี๋ยวผมไปปั่นจะแบบกระจุยไม่มีผลผลิตเลยพี่
ไหนพี่แพร ฮะ
ไม่พี่แพรนี้
ตัดไม่พอตัดออกเลย
นี่คือโทรมา
วางเรื่องค่าเลย ว่านะ
กี่กี่ปีแล้วครับพี่แพร
ฮะ
ที่ผมที่เขา
ทุเรียนพี่กี่ปีแล้วครับ
สามสิบ
อุ้ยสวนเขาขายได้แล้วนะปีแล้วเขาเอามาขายพี่เยอะแยะ
ช่วยเหอะมาก
กี่ปีแล้วนะเพื่อน
หลายปีเขาขายได้หลายปีแล้ว ของของของพี่แพรเพิ่งปลูกเหรอครับ
ใช่
เอาทุเรียนมาขายให้พี่
พี่ขายอย่างเดียวพอแล้วพี่เก็บดูแล
จริงพี่ดูแล
โอ้ยลมทำไมไปปั่นยังไม่จบเลยอะ
ดูแลยาก ยิ่งกว่าเด็กอีกทุเรียนอ่ะ
ทุเรียนดูแลยาก แต่ถ้าดูแลได้ก็รวยแหละ
บอล แต่อันนี้หนูหน่อยดิหนูคว่ำเก้าอี้นั้นน่ะ
ใช่ครับ
อะไร
โน้นไม่เนี่ย
นั้นน่ะ โอ้ยโอ้ย
ขายเอาดีกว่า โอ้ลม
ผมปักสมอไว้เนี่ยพี่ถ้าไม่งั้นนะผมปลิวไปละ
ตัว
เออ มัดเชือกติดกับเก้าอี้ไว้ไม่งั้นปลิวนะ
ลม
เรียบร้อย
ลมแรงจริงครับ
แต่ ปีละ ผมเนี่ยแต่แค่เดียว แต่แค่ แต่ เยี่ยม
โอ้ไหนทำไมเสียงภาคพี่ยังอยู่วะ
บอก
ไอ้ไหนตั้งผมใหม่ๆเอาเหมือนเดิมอ่ะ ผมพอโดนบัสยิงสี่ศูนย์เมื่อวานอ่ะงงเลย
ดันหนาวไหมคะ
เดี๋ยว
ข้างนอกน่าจะหนาวนะทุกคนถ้าเดินออกไปอ่ะคิดว่า
เนี่ย
น่าผมว่าน่าจะพอๆกันนะพี่
ใช่แต่ยังอยู่ในบ้านอุ่นแล้วเราก็เปิดแอร์ปรับอันนี้ให้ให้องศามันมันอันนี้
เดี๋ยวแสดงเกิด
มันก็เลยแบบเย็นอุณหภูมิมันก็เลยคง
มาดึกนะวันนี้ ผมไปไปเที่ยวทะเลมา
ที่ไปตีใจเอง
ลมทะเลหนาวปะล่ะ
เนี่ย
เออ
หนาวครับพี่หนาว
บ้านเราพี่น้องเลย
เฉยก็ได้เนอะไม่ต้องกดดันนะ
นี่ว่ามีแต่คนมีมารยาทเรียกพี่แพรทุกคนเลย
ไม่บ่ไม่บ่ อ่าบ่ไปใช่เลยตายตัวให้เขาอยู่เนี่ย
สมัยก่อนตลกที่
บอล
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลงเสียสุด
เยอะหลายแบบ รับหล่อนี่
แต่ก่อนทำอะไรก็ไลฟ์ตลอด
ใช่ครับพี่
ก็จะผิด ตีใจหาเลย
ได้อยู่ปะ ไม่ไม่ถึง
โอเค สีมันมาคุณตอนนี้ นี่อากาศหนาวปวดเปียร้อน
บอล ต่อไปแล้วก็เอาจานไปเก็บด้วย
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เก้าสิบแปดคนด้วยนะ
อะไรนะ
ทะเลใต้สิแดดช่ำ
อุ้ย
เกือบเขาไม่ส่งเลย
อะไร
มันอยู่ข้างบนไหม
ผมว่าจะลงอยู่พี่ผมว่าจะลงใต้อยู่
ไม่ไงบ้านไม่ น้องก็
หืมเมื่อกี้ไปไหนมานะเข้าไปดูอะไรมา
เขาบอกให้ผมไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลใต้พี่
อืม
คุณน่ะ
กาดเงาหนาวแล้วจ้านี่มีคนบอก
กายพี่ดูรูปยัง
อยู่กาดเงาเหมือนกัน
รูปแถม
ใช่ใช่
ทำไมแต่ก่อนฉันดูอ้วนปูปะจังวะ
ต้องนั่งอย่างนี้
เสียง
อ่า เห็นนะ
โดนโถก
หนูไม่ได้ทำ มือคนอื่น
มือหมา
ที่ว่าหนูเป็นหมาวะ
ที่ดูผมให้ให้ส่งรูป
ดีปะเย็นดิ
ทะเลมาแล้วแล้วดูมึนไหม
นี่ยังไง มือพี่อุ่นจะตาย
มึนไหม
ก็แถม
มือมีคนอุ่นเหรอ
อ๋อก็มึนอ่ะ บล็อกนี้บล็อก
หนีเลย
พรุ่งนี้ใครไปมั่ง
โดนยกบอลเองไหน
อันนี้
ต่าง
โอ้โห
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน
อะไรหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
อ่ะต้า
เออน่ารักครับพี่น่ารัก
พี่ต่าง
บูลลี่เหรอ
ไม่ครับ
โอ้พี่ตอง อุ่นปะ
จะให้ฉันเอารูปหล่อนตอนเด็กมาบ้าง
กำลังจะหันหน้ากำลังจะหันหน้ามาดูให้วาดรูปอะ
ไฟมันมันไปนู่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเฟซนาง
พี่แพรมีพี่ชายด้วยเหรอครับ
ไม่แน่เด้อ
วิแรงนะแต่ละคนแรงนะ แต่ละคนแรงมากทุกคน
ไม่แต่แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้พี่พี่หน้าเด็กมาก
มันเป็นฟิลเตอร์ มันเป็นฟิลเตอร์ค่ะลองเจอกันตอนที่ไม่มีฟิลเตอร์ดูก่อนนะ
ผมวิ่งหนีเลย
ลืมตอบแชทนี่หว่า
แล้วน้องนั้นไปไหนอ่ะ น้องนั้นไปไหน
ตอนนี้เชียงรายสิบห้าองศามีคนบอก
เอ้า อะไรอ่ะ
บอลตกใส่ขา
ผมดูดี
ดูดิ ดู
นะฮะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
พี่ก๊อฟนอนดึกจังครับพี่
ที่กดให้มันเสียบตรงนี้เสียบตัวให้ให้มันเคลียร์มันก็ สองศูนย์ละ วางไปเลยบ้านสี่แล้วการทำตีโดนทำนั้น นี่มันยกบอลเองไหน
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ทุกคนอยากดูลุยต้าไหม
อย่างเดียวเลย ไม่ติดตามใจให้
โอ้โห เกรียนมากอ่ะเด็กเกรียนอ่ะ
เอานี่ซ่อมได้ปะ
เกรียนมาก
ดีที่มันโตมานะจริงๆนะไอ้ต้าเนี่ยดีมากๆที่มันโตมา
อะไร
เดี๋ยวไปที่อื่นเลย
นี่
โอ้โห โคตรเกรียนเลย ยังหล่ออ่ะ
คนคน
โอ้โหแกล้งกันอ่ะ
ทำไมขาวได้ไงวะ
ไม่กันหนูปะ
ให้กับพี่จ่างกินอันนี้
ไป
ผมหนักกว่านี้อีกพี่แพร
ไม่กันหนูลูก
เออ
แต่ก่อนผมโคตรดำอ่ะดำแบบดำในรูปเลยอ่ะ
นี่แต่นางเริ่มฉายแววแล้วอันนี้อันนี้เริ่มหล่อพอเริ่มเป็นหนุ่มเริ่มหล่อแล้วเริ่มฉายแววหล่อ นี่เริ่มโตแล้วเริ่มหล่อ
ฮะ
เริ่มฉายแวว
ไม่เลยนะพี่เอาเข้ามาเนี่ย
อืม
สะเก็ดไฟมันเข้าตา
พี่ต้องเอาปิดปิด เห็นลมบ้านที่มันแรงจริงบ้านผมไม่แรงขนาดนั้น มันมีตอนกลางวันอะบางไงตอนคืนไม่แรงขนาดนี้
เรื่องสามสาม
ตกตกตก
ดูนิกเหรอนิกเหรอเดี๋ยวดู
พี่ตองพี่เขาอย่ามาไว้งี้ก็ได้
ดีแล้วดีแล้วมาจาก
โล่งๆเลยเพราะมันจะได้ใจหญ้าหน่อย หญ้ามัน หญ้ามันแห้งแบบ
ผมดำปีอะพี่ตอนผมอยู่ปีหนึ่ง
ยังไม่ได้เปิด
เป็นคนแพ้ตั้งแต่บททำเขาหา ที่เป็นคนหก
เมื่อวานมันเล่นห่วง
แค่ในฝัน จบแล้วเอา
มันจะเปิดที่เนี่ยเดี๋ยว
ปิดตำนานหัวเขาข้างเดียว
สรุปมันเป็นที่กล่องหรือเป็นที่หนูนะเล่นเป็นร้อยชิ้นเลยแต่สักอันเลย ฮะ
สวัสดีพี่พี่จะเข้ามา คุยกับลุง นี่ไงพี่แพรแม่จ้อเขามาเม้นต์นะพี่
แม่เจ้าว่าไง
บอกว่าคุยกับลุงอยู่หรือ
เหรียญโยกเงินนะ
โอ้ ไปคุยกับเจ๊จ้อไปไปขึ้นกับเจ๊จ้อเลยไป ไปนิกไปคุยกับเจ๊จ้อเลยแค่นี้แหละไม่ต้องมาคุยกับพี่ละ
เจ๊จ้อพี่แพรโกรธเลยพี่
สุขใจ
แม่แม่จ้อมาว่าพี่แพรผมอย่างนี้ได้ไงน่ะ
เออ รู้บ้าง นี่ไม่ใช่เด็กในสังกัดหล่อนนะยายจ้อออกไปเดี๋ยวนี้ ของหล่อนมันต้องแบบร้อยห้าสิบนุ่น
อืม ดู
รอทานกาแฟคุณแพรรี่สิบกล่อง พี่พี่เบียร์พี่เบียร์สั่งไปแล้วใช่ไหมคะสิบกล่องเลยเหรอ สิบกล่องเลยเหรอ
ดูโดนลูกเปิดสามลูก
ขอบคุณมากนะคะ สั่งเยอะจังสิบกล่องเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ สั่งไปวันไหน
ไม่เงินแกพี่กูเหรอ
เลิศอ่ะ ใครคือเจ๊จ้อ เจ๊จ้อก็คือลุงคนหนึ่งที่แบบเมียตายแล้วก็ <laughs> เมียตายแล้วก็เสียใจมากก็เลยเอาชุดเมียมาใส่ก็เรียกว่าลุงจ้อ ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพราะว่าคิดถึงเมียที่ตายไป
แล้วสรุปพี่ใครเนี่ย
ผมผมขอไม่พูดนะพี่
พูดเลยพูดไปเลยไม่ต้องกลัว
แล้วพี่ตอบทำไม แล้วพี่มาตั้งนานแล้วคุณ
วันนั้นผมโดนตัด
โอ้ยแม่ก็เพิ่งตอบไง
ตัดคลิปไปแล้วผมโดนคอมเมนต์ด่า
เออจริง ใครพี่
ทำไมอ่ะ
หนู
ที่ผมแซวแกว่าทรงแกแบบเตะบอล
ไม่ตอบนะ
ตรงอะไรนะ
ที่ผมบอกว่าทรงแกเหมือนเหมือนเตะบอลนะพี่
เอ้ยแล้วหนูตอบไปแล้วแต่พี่ไม่ตอบพี่
อ่ะใจเย็น
ทำไมอ่ะ
พี่สั่งเลย
แล้วทีนี้มีคอมเมนต์บอกว่า
ส่ง ขายไม่หมดเมียไม่ให้กลับบ้าน
ไปไปว่าเขาไม่ดูแบบสภาพตัวเองเลยอะไรประมาณนั้น
<laughs> อีพวกคอมเมนต์นี่ก็ไม่ค่อยจะตื่นนะ เขาก็แซวกันเป็นไปแซวกันมามึงก็ไม่ค่อยจะตื่นจะเล่นโซเชียลอ่ะ มึงจะไปเครียดทำไม
พี่ทะเล
ก็แซวกันไป
ดูแจกดิ หนูก็อยากได้เลยแต่หนูไม่ทัน
อะไร
โอ้โห
ไอ้ลูกโป่งอันนั้นเนี่ย
ไอ้ต้ามึงวาดตั้งนานนะต้า
ไม่โตอีกบ่
อ๋อนี่มึงใช้เวลาตั้งนานมึง
ได้ไหมพี่แพร
วันนี้ดิ
นั่นแหละเออ
อ๋อใช้เวลาตั้งนาน
เดี๋ยวเป็นมงที่สีดูแล้ว
หนูเห็นของพี่
เปิดมงอย่างเดียวอ่ะ
บนหัวได้อยู่บนหัว
น่ารักนะพี่บนหัวอะพี่แพร
และดูหน้าพี่เหมือนเงาะป่าเลยปากแดงแป๊ด กูไม่ใช่พระสังทองนะ
ไม่ข้างบนอ่ะมันได้อยู่ผมวาดหน้าไม่เป็นไง
อ๋ออ๋อเม้นวาดสัตว์วาดการ์ตูนเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ย เตะไปไหนนั่นเอ้า
อืม
เออปากแดงแป๊ดเลย มันไม่ตื่นนะต้า
ไม่ก็สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่าไม่สวยค่ะ สวยอยู่ภาษากระเทยแปลว่าไม่สวยค่ะหล่อนต้องต้องตื่นก่อน
ต้องสวยเฉยๆใช่ไหมพี่
เฮ้ยเล่นไม่ได้เดี๋ยวแปลกนะ
ให้เขาสั่งสิบกล่องทานห้าเดือนเองขอบพระคุณมากนะคะ
เปิดแล้ว
ขอบพระคุณมากนะคะสั่งตั้งสิบกล่องกราบขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวคอยดูเถอะไม่ถึงห้าเดือนหรอกเพราะว่ากาแฟหนูอร่อย พี่จะกินวันละสองซองเลยใช่หนูดิ
บอสมากันนี้หนูก่อน
ดึกแล้วไม่นอน พีเคคุยกับพี่แพรครับวันนี้ผมนอนไม่หลับพี่
ทำไมอ่ะ